สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะพืชผักสวนครัวเหล่านี้นะคะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะเขาใช้ปุ๋ยหมักนะคะที่มาจากเศษอาหารในชุมชนค่ะที่ตำบลโก่งธนูจังหวัดลพบุรีนะคะแต่ละบ้านเนี่ยไม่มีถังขยะค่ะขยะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนำกลับมาใช้นำกลับมาเป็นเงินเป็นทองหมดเลยค่ะอย่างเช่นขยะแห้งก็แยกขายขยะเปียกในครัวเรือนนะคะก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักมีการจัดการขยะที่ครบวงจรตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ท่านอธิบดีคะร่มรื่นมากเลยเหล่านี้นี่คือมาจากไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยจริงๆเหรอคะ
จริงครับจริงนายกอบตโก่งธนูเรารณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับเอาขยะที่เน่าเปื่อยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศษอาหารที่เหลือจากการกิน
ค่ะ ค่ะ
นะเอามาใส่ถังขยะเปียกลดโลกร้อนมันหมักสักเดือนหนึ่งมันก็กลายเป็นปุ๋ยหมักเราชวนคนทั้งประเทศทั้ง 7,851 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับในการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีว่าไอ้ขยะที่เน่าเหม็นแล้วมีก๊าซพิษลอยไปทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้หมดไปจากครัวเรือนของคนไทย
เห็นว่าทำถวายในหลวงร.10ด้วย
ในโอกาสเป็นมหามงคลที่จะมีพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยเราทำแผ่นดินไทยเนี่ยให้ปราศจากกลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารของขยะเพื่อถวายพระองค์ท่านเนื่องในโอกาสมหามงคลพิธีบรมราชาภิเษกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคม
แสดงว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเลยจะร่วมใจกันลดขยะเปียกนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
ถูกต้อง ครับ
ท่านผู้ว่ามองโครงการนี้ยังไงคะ
เป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทยโดย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นผู้ขับเคลื่อนแล้วก็ในส่วนของระดับจังหวัดก็เป็นผู้รับในการขยายผลในการขับเคลื่อนให้สำเร็จผลนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำอย่างไรให้ชุมชนมีแนวคิดให้สอดคล้องและช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้ให้สำเร็จ
คือพอมีนโยบายแล้วท่านผู้ชมคะการปลูกความคิดลงไปยังชุมชนไปยังชาวบ้านตรงนี้สำคัญทีเดียวนะคะ มาคุยกับนายกอบต.โก่งธนูกันค่ะนายกบรรหารคะปลูกความคิดให้กับชุมชนเนี่ยทำยังไงคะ
ครับไม่ยากครับการที่เราจะทำโครงการขยะเนี่ยเป็นโครงการดีๆของรัฐบาล
เห็นว่ามีอทร.แล้วคนในชุมชนโก่งธนูเนี่ยมาเป็นสมาชิกอทร.กันทั้งนั้นเลย
โดยอทรในเราที่มี 1,500 คนเนี่ยเราก็เลยใช้วิธีว่าถ้าทุกคนอธิบายจากเรื่องว่าขยะ พิษภัยเป็นยังไงประโยชน์ได้ตรงไหนเพราะเขาเข้าใจเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เนี่ยทำให้คนโก่งธนูเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเรื่องขยะเป็นของง่ายๆของคนตำบลโก่งธนูแล้วครับ
คือขยะเนี่ยถ้าไม่บริหารจัดการมันก็ส่งผลเสียแต่ถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทอง
ครับ ครับ
นะคะแล้วที่นี่บริหารจัดการยังไงเห็นว่ามีทั้งขยะเปียกขยะแห้ง
คือนี่คือถังขยะเปียกที่เราใส่ไว้
คือขยะจากครัวเรือนเนี่ยพอเหลือก็เอามาใส่
ใส่ครับ
ถังแบบนี้ไว้
ครับพืชผลไม้ต่างๆเนี่ยที่เขียวได้เนี่ยเพราะขยะจากครัวเรือน
ก็เลยเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้แถวนี้
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นเหม็นของขยะด้วยทำเรื่องนี้มากี่ปีแล้วแล้วได้เงินจากการขายขยะได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โก่งธนูทำมา2 ปีกว่าๆแล้วขยะรีไซเคิลโก่งธนูทำมาประมาณ2 ปีกว่าๆตก3 ปีก็ได้เงินมาประมาณ3 ล้าน เสียชีวิตศพละได้ 80,000 บาท
คือเงินจากการแยกขยะมาเป็นเงินทุนในการฌาปนกิจศพ
ครับ
ศพละ 80,000 บาท
ศพละ 80,000 บาท
โดยเอาเงินจากขยะเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนำขยะเปียกมาเป็นปุ๋ยและนำขยะแห้งมาแยกขายแล้วจะมีการคำนวณคาร์บอนเครดิตของแต่ละชุมชนด้วยค่ะ
จุฬาก็ออกแบบวิธีที่จะให้ชุมชนครัวเรือนที่เนี่ยค่ะเก็บข้อมูลขยะเปียกจากครัวเรือนตั้งแต่จะเก็บอย่างไรจะชั่งอย่างไรจะบันทึกอย่างไรแล้วเราก็จะรวบรวมข้อมูลด้วยระยะเวลาทั้งสิ้น1เดือนเต็มค่ะเอาไปประมวลแล้วก็คำนวณให้เกิดความมั่นใจว่าอัตราการเกิดขยะเศษอาหารหรือที่เป็นเราเรียกว่าขยะเปียกต่อคนต่อวันของท้องถิ่นเนี่ยมีอัตราเท่าไหร่หลังจากได้อัตราแล้วเราก็จะประเมินการลดก๊าซเรือนกระจกจากครัวเรือน
ท่านผู้ชมคะการรับรองก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ยินแต่องค์กรใหญ่ๆนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยชุมชนเล็กๆที่ทำความดีนะคะอบก.เขาบอกว่าจะเข้ามารับรองด้วยเป็นไปได้เหรอคะ
เป็นไปได้ค่ะ ยิ่งเป็นเรื่องของชุมชนนะคะ เป็นสิ่งที่เรายิ่งต้องสนับสนุน เพราะว่าชุมชนเนี่ยแหละค่ะจะเป็นจุดที่ยั่งยืนที่สุดนะคะ ขยะเนี่ยปล่อยก๊าซมีเทน เป็นก๊าซเรือนกระจกตัวหนึ่งที่ง่าย ๆ ก็คือการเอาขยะไปทำเป็นปุ๋ย ซึ่งมันจะได้ประโยชน์อีกหลายต่อนะคะอบก.ก็จะมาช่วยรับรองให้ว่าปริมาณขยะที่ลดลงไปได้
เอ๊ะค่ะ
เท่ากับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงไปนั้นได้วันละสักกี่กิโลตัน โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจากการที่เราร่วมโครงการกันมา พบว่าเศษอาหารเนี่ยต่อคนเนี่ยนะคะต่อวันเนี่ยประมาณ 0.27 กิโลกรัมก็ประมาณเกือบ3 ขีด
แบบนี้เวลาที่ชุมชนต่างๆได้คาร์บอนเครดิตแล้วใครจะมารับซื้อชุมชนจะได้เงินจากใครล่ะคะ
คาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นหน่วยวัดให้รู้ว่าเราทำแล้วเราช่วยกันลดลงไปได้เท่าไหร่ บางคนเนี่ยเขาลดด้วยตัวเขาเองไม่ได้ เขาก็จะไปช่วยคนอื่นที่ลดได้ อย่างเช่นเขารู้ว่าชุมชนนี้เนี่ยไปปลูกป่านะคะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่าไหร่เขาก็จะมาซื้อคาร์บอนเครดิตไปเขาเรียกเป็นกิจกรรมชดเชยคาร์บอน ปีที่แล้วเนี่ยมีองค์กรมากกว่า 10 องค์กรนักซื้อคาร์บอนเครดิตไปชดเชยการปล่อยขององค์กรตัวเอง
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นชุมชนไร้ขยะลดโลกร้อนขยะในชุมชนเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีสามารถสร้างรายได้สร้างความรักความสามัคคีสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งในชุมชนค่ะ